คุณธีระถามว่า ทำไมบางคนที่เป็นเบาหวานแล้วน้ำหนักตัวลดลงเยอะมากนะครับ ผมให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ใครเคยเห็นกราฟที่ผมลงในเพจแล้วจะเข้าใจเลย ตอนแรกดูนะฮะเวลาเรารับประทานคาร์โบไฮเดรตสูงมากขึ้นแบบนี้นะครับ คำว่าสูงมากขึ้นหมายว่ามันเป็นการสะสมคาร์โบไฮเดรตที่เราทาน 55-60% carb แล้วก็ส่วนมากเป็นคาร์โบไฮเดรตแปรรูปนะครับ รวมถึงน้ำตาลเนี่ยเรารับประทานทุกวันทุกวันนั่นคือปริมาณสะสมมันสูงขึ้นเพราะเราใช้ไม่หมดและอินซูลินสูงขึ้น อินซูลินจะสูงขึ้นเพื่อที่จะเปลี่ยนแป้งน้ำตาลเหล่านั้นให้กลายเป็นไขมันเก็บเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยน้ำตาลในเลือดเราจะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แต่อินซูลินจะสูงขึ้นแทนเพื่อกดน้ำตาลลงและเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นไขมันสะสม แต่เมื่อถังเก็บไขมันของคุณเต็ม นะครับเมื่อถังเก็บไขมันตามธรรมชาติคือเซลล์ไขมันใต้ผิวหนังหรือ subcutaneous fat ของคุณเนี่ยเต็ม มันเข้าถังเก็บไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันเนี่ยเริ่มไปแทรกในอวัยวะต่างๆโดยเฉพาะอวัยวะในช่องท้องที่เราเรียกว่า visceral fat มันจะร่างกายคุณเนี่ย ใครจำกราฟนั้นได้ที่ผมเคยโพสต์ในเพจเนี่ยนะครับร่างกายเราเองเนี่ยจะรับรู้เลยว่าตอนนี้ ในระยะเวลา10ปีที่ผ่านมามันเก็บไขมันไว้จนเต็มถังและมันเริ่มล้น นะครับร่างกายคุณจะเริ่มชะลอการสร้างอินซูลินคือตอนแรกมันสร้างอินซูลินสูงขึ้นเรื่อยๆเพื่อกดน้ำตาลลงทำให้น้ำตาลในเลือดปกติ แต่พอมันเต็มถังเก็บไขมันร่างกายจะรู้แล้วว่าถ้ามันเก็บไขมันเก็บน้ำตาลในรูปแบบไขมันมากกว่านี้ร่างกายคุณจะอันตราย นะครับมันจะอันตราย มันก็เลยจะลดการสร้างอินซูลินที่สูงขึ้นให้ชะลอแล้วก็ลดลงนะครับชะลอแล้วก็ลดลง เมื่อคุณยังกินแป้งน้ำตาลเหมือนเดิมแต่ร่างกายคุณชะลอไม่สร้างอินซูลินมากขึ้นอีกมันจะกดน้ำตาลด้วยน้ำตาลในเลือดคุณจะเริ่มสูงขึ้น แล้วถ้าคุณไปตรวจเลือดคุณก็จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานนะครับเมื่อน้ำตาลสูงเกิน126มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ เมื่อน้ำตาลในเลือดของคุณสูงเรื่อยๆเพราะคุณยังไม่หยุดรับประทานแป้งและน้ำตาลเนี่ยนะครับ มันจะทำเมื่อน้ำตาลในเลือดของคุณสูงขึ้นเกิน180มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ร่างกายของคุณจะพยายามกำจัดน้ำตาลนั้นออกโดยขับออกทางไตคุณจะตรวจเจอน้ำตาลในปัสสาวะ นะครับคุณจะตรวจเจอน้ำตาลในปัสสาวะ เมื่อร่างกายพยายามขับน้ำตาลส่วนเกินเพราะมันไม่ยอมเก็บละ ถ้ามันจะเก็บมันต้องสร้างอินซูลินมากขึ้นแต่ตอนนี้มันชะลอการสร้างอินซูลิน เมื่อน้ำตาลสูงเกิน180มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์มันจะขับทางไตทำให้คุณต้องปัสสาวะบ่อยมากขึ้นและขาดน้ำทำให้คุณกระหายน้ำนะครับ คุณก็จะเริ่มมีอาการปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยถ้าคุณไปตรวจปัสสาวะในตอนนี้คุณจะเจอน้ำตาลในปัสสาวะเกิดขึ้นนะครับ แต่น้ำตาลในปัสสาวะนี้ เป็นกระบวนการที่ร่างกายคุณกำจัดน้ำตาลส่วนเกินในเลือดออกนอกร่างกายเพราะมันไม่ต้องการเก็บมากขึ้นกว่านี้ เพราะตอนนี้คุณอ้วนเต็มถังแล้วโอเคไหมครับ และหลังจากนั้นร่างกายของคุณ จะเริ่มลดการสร้างอินซูลินลง นะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรฮะระบายถังเก็บไขมันของคุณที่เต็มออกเพราะร่างกายคุณจะเผาไขมันทิ้งได้เมื่ออินซูลินลดลงโอเคไหมครับ เพราะอินซูลินของคุณในเลือดที่เคยสูงค้างจะเริ่มค่อยๆลดระดับลงน้ำตาลถ้าคุณยังกินแป้งน้ำตาลมันจะถูกขับทางปัสสาวะ และเมื่ออินซูลินลดลงร่างกายคุณจะเริ่มเผาไขมันน้ำหนักตัวคุณจะเริ่มลดลงเรื่อยๆเป็นกระบวนการที่ร่างกาย ในมุมมองผม นะครับ แล้วก็มุมมองของหมอที่รักษาคนไข้เบาหวานด้วยวิธีการให้กินอาหาร low carbohydrate หรือคาร์โบไฮเดรตต่ำร่วมกับ intermittent fasting กำลังรักษาตัวเอง ถ้าคุณจัดการร่างกายคุณโดยการที่คุณแค่ตัดแป้งและน้ำตาลที่คุณรับประทานออกไป อินซูลินที่ลดต่ำลงด้วยตัวมันเองร่วมกับการที่คุณไม่กินแป้งน้ำตาลไปพยายามกระตุ้นอินซูลินอีกจะทำให้ร่างกายของคุณค่อยๆเผาไขมันส่วนเกินทิ้งแล้วลดน้ำหนักลงไปเอง เมื่อน้ำหนักตัวคุณลดลงมาเรื่อยๆการดื้ออินซูลินจะลดลง โดยที่คุณไม่กินแป้งน้ำตาลเพิ่มขึ้นน้ำตาลในเลือดของคุณจะลดลงคุณจะหายจากเบาหวานเอง โอเคไหมครับ แต่พอเราปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยน้ำหนักลด ซึ่งเป็นอาการของเบาหวาน แล้วเราก็ไปตรวจเพราะเรารู้สึกเราผิดปกติอ้วนมาเป็น10 ปีอยู่ๆน้ำหนักลดแล้วปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยคุณก็จะตรวจเจอน้ำตาลในเลือดสูงคุณจะตรวจเจอน้ำตาลในปัสสาวะ นะครับ แล้วสุดท้ายเราจะได้รับการวินิจฉัยว่าเราเป็นเบาหวานแล้วเราก็ได้รับการรักษาโดยการได้รับยาที่เพิ่มอินซูลินในขณะที่ร่างกายพยายามจะลดอินซูลินลงเพื่อรักษาตัวเองแต่พอเราไปเพิ่มอินซูลินเราจะกลับมาน้ำหนักสูงมากขึ้นและน้ำตาลที่กำลังถูกขับตามปัสสาวะก็จะถูกดึงกลับมาเปลี่ยนเป็นไขมันมากขึ้น ทำให้เมื่อเราเลิกรับยาเราจะทำให้เบาหวานที่เราเป็นกลายเป็นเบาหวานที่รักษาไม่หาย เพราะตัวต้นเหตุของเบาหวานคืออินซูลินที่สูงนานจนร่างกายต่อต้านอินซูลินแล้วอ้วนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่น้ำหนักลดเกิดจากการที่ร่างกายพยายามจะรักษาตัวเองโดยการลดระดับอินซูลินที่มันสร้างลงเพื่อที่จะเผาไขมันที่เก็บเต็มถังมาเป็น10 ปีทิ้งออกไปเพื่อรักษาตัวเองนะครับเพราะในคนที่เป็นเบาหวานเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะมีอาการปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยแล้วก็น้ำหนักลดนะครับ